โอ้ย เสี่ยวมันสิอยู่บ้านบ่น้อ
ห่วย ไผล่ะมา
เสี่ยว เสี่ยว อยู่บ้านบ่
โอ้ อยู่ อยู่เสี่ยว ไปจังใดมาจังใดล่ะนั่น
โอ้ย เฮาว่าสิมาเล่นนำโตนี่ล่ะหมอ เฮามีเรื่องสิมาปรึกษาโตนี่
เอ้า มา มา ซั่นขึ้นมานั่งพี้ ขึ้นมานั่งพี้ก่อน เอา เอา ซั่นเสี่ยว มานั่งพี้ก่อนเสี่ยวมา
โอ้ย เฮามีเรื่องสิมาปรึกษาโต
สิปรึกษาแนวใดล่ะ
โอ้ย เมียโตเป็นคือเมียเฮาบ่ เรื่องงานบ้านงานเรือนนี่ล่ะ
โอ้ย ก็สิเป็นคือกันอยู่ตั๊ว ซักผ้าเขาก็ใช้แฟ้บ ล้างถ้วยเขาก็ใช้ซันไลต์อยู่เด้ล่ะ หรือเมียโตบ่ใช้บ่หมอ
บ่แล้ว
เอ้า ใช้หยังล่ะ
ล้างถ้วยมันก็ใช้เฮา ซักผ้ามันก็ใช้เฮา
เฮาก็เลยมาปรึกษาโตนี่ล่ะ ว่าเมียโตเป็นคือเมียเฮาบ่
ไอ้เหี้ย แบบนี้เฮาก็ซ่อยโตบ่ได้ดอกเสี่ยวเอ้ย